คนไม่เยอะเท่าที่ควร Hvor skal vi?
Phitsanulok.
Phitsanulok. Vi er på Bangkok
Stasjon.
busstasjon, største busstasjon i Bangkok.
Mm.
Ja, så vi skal til Phitsanulok. Først skulle vi kjøpe billett fra Pattaya til Phitsanulok, men de går ikke bussen. De går kun bare én gang. En gang i uka. Så det er hver tirsdag går en tur fra Pattaya til Phitsanulok. Så vi må bare komme til Bangkok for å ta buss fra Bangkok til
Phitsanulok.
Phitsanulok. Ja. Så vi må vente i 2 timer, og så skal vi ta buss fra Bangkok til Phitsanulok i hvor mange timer?
Jeg vet ikke.
6 timer. 5 til 6 timer. Så i
Fra Bangkok til
Bangkok til Phitsanulok 5 til 6 timer mellom. Ja. สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ไหนฉาย
Jeg vet ikke.
ฮะ
Stasjon.
Busstasjon i største i Bangkok. เราอยู่หมอชิตจ้ะ ตอนนี้เราอยู่หมอชิต เราจะไปไหน ไปไหน
Phitsanulok.
พิษณุโลก เราจะไปพิษณุโลกจ้ะ เพราะว่าทีแรกอ่ะ Nokeang จะซื้อตั๋วจากพิโลกไปพัทยาไปพิโลกแล้วทีนี้เขาไม่มีขายจ้ะทุกคน รถเขาไม่เดิน เขาวิ่งเฉพาะวันอังคาร คือเที่ยวเดียวต่ออาทิตย์ คือวันอังคาร เฉพาะแค่วันอังคาร แค่วันอังคารไปพิโลกอ่ะ อาทิตย์หนึ่งมีเที่ยวเดียว วันอังคารเราก็เลย แล้วทีนี้ยายายหมด ยาไขมัน ยาเบาหวานอะไรของยายหมด ก็เลยไม่รอละ ก็เลยพอดีหลานชายไปหาที่พัทยาพอดีก็เลยเขาก็เลยขับรถมาส่งที่หมอชิต ก็เลยซื้อตั๋วเมื่อกี้ไปพิโลก นั่งรถมาจากพัทยาเข้ากรุงเทพแล้วก็ต่อ บางกอกถึงพิษณุโลก เหนื่อยไหมฉาย
Nei.
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย เดินทางชีวิตนี้มีแต่การเดินทางต้องรอประมาณ2 ชั่วโมง เพราะว่าที่แรกอะไปดูแล้วรถทัวร์รถบัสรถทัวร์ออกรถบัสออก กี่โมงนะ 2 ทุ่มแล้วทีนี้แต่ว่าไม่มีที่นั่งที่แบบติดกันมีแต่ที่นั่ง คนละมุมอะไรเงี้ยห่างกันก็เลยไม่เอาก็เลยเอา 3 ทุ่ม คนในหมอชิดก็ไม่เยอะอุ๊ยแต่ว่าแปลกใจ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเมื่อก่อน ที่ จะว่ากี่ปีที่แล้วอะ20 ปีที่แล้วที่เคยเข้าหมอชิด แล้วห้องน้ำเขาไม่ได้สะอาดขนาดนี้ แต่ตอนนี้ที่หมอชิดห้องน้ำสะอาดมาก สะอาดมากแล้วหน้า <laughs> ไม่ใช่หน้านอนนะหน้าเข้ามากใช่ไหมฉายห้องน้ำสะอาดไหมสะอาดเนาะ เนี่ยแม่ Nokeang ก็พาแม่กระเตง แล้วก็พาลูกกระเตงทั้งมาเที่ยวทั้งทำงานทำเรื่องคอนโด <laughs> โอ้ยเหนื่อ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 ยเนาะฉายเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวเราไป เจอกันที่พิษณุโลกอีกทีเดี๋ยวลงคลิปให้ดูเรื่อยๆว่า Nokeang เดินทางไปที่ไหนอะไรเงี้ยเนาะ ยายจะไปห้องน้ำห้องน้ำสะอาดไปเลย ไปเลย ยังไม่ไป <laughs> ไปโลดไปโลด ยายบอกยังไม่ไป
Kushka Knasek Namos.
<laughs> ฮะ เรานั่งด้วยกันไหมยายที่ซื้อตั๋วน่ะ ฮะ นั่งน้ำกันอยู่บ่ นี่ไงเอาดูตั๋วสิเนี่ยอ่ะ
Ja.
ไปโอเค เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้เดินทางจ้ะมีแต่การเดินทาง สวัสดีครับก่อนสาย
สวัสดีครับ
อย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe
ให้แม่กับชายด้วยนะครับ
ให้แม่กับใจด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ชายด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจ ใช่นะครับ
ขอบคุณที่เอ็นดูชายนะครับ
กดเชิญดูใช่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วจ้ะ